สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ คะน้าเคลของคุณนายนกเฮียป่องนะคะ นี่ค่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดูสิคะ ตัวอะไรคะ สงสัยเขาคงจะใกล้ ใกล้เป็นตัวดักแด้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวเขาเริ่มเป็นสีคล้ำๆแล้วนะคะ หัวชักมนมน ถ้าจะมองไม่เห็นตาแล้วนะคะ ใครรู้จักหรือเปล่าเอ่ย ว่าเขาคือใคร เขามาได้อย่างไรนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังจะเป็นดักแด้หรือเปล่าคะ ตัวเขาแข็งหมดเลยนะคะ มองไม่เห็นตาใสเขาแล้วนะคะ ตาเขามนมุดไปแล้วนะคะ เหมือนกำลังจะ กลายไปเป็นตัวดักแด้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โห อ้วนซะ เนาะ จับทอดซีไหมเนี่ย <laughs> ปล่อยให้อยู่กับคะน้าเคลใบหยิกแบบนี้ดีไหมคะ จะหมดไหม ถามดูซิว่าเขาจะกินหมดไหมหรือเขากินไม่ได้และตอนนี้เขากำลังจะเป็นดักแด้หรือเปล่าคะ เนี่ย เนี่ย ว้ายเนี่ยเขาเริ่มเอ็นโอนอุ้ยว้ายอ้าว ตอนนี้จับเขาย้ายมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้กับปากเข่งนะคะ ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะคะ เหมือนขาเขาจะหดหดไปนะคะ จะกลายเป็นดักแด้ไหมคะเนี่ยค่ะ โอ้ถ้าเป็นดักแด้คงตัวใหญ่น่าดูเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นผีเสื้อของตัวอะไรนะคะ เป็นผีเสื้อลายแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าไหม เราจะได้ศึกษาชีวิตธรรมชาติของตัวนี้นะคะ เจ้าเมเจ้าได มาตอนรุ่นรุ่นเขาจะสีสวยมากนะคะ ตอนนี้เขาแก่แล้วนะคะ เริ่มจะเป็นเหมือนท่อนไม้แล้วนะคะ ขาเริ่มหดเกาะอะไรไม่ค่อยรู้ได้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขามากิน บีโกเนียของบ้านไร่วังพยอมหรือเปล่านะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ รู้สึกว่าใบอันนี้จะเหี่ยวเหี่ยวเนาะ เนี่ยค่ะ รดน้ำก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ รู้สึกว่าใบเขาจะเหี่ยวเหี่ยว เนี่ยค่ะแถบทางนี้รู้สึกก็จะเหี่ยวเหี่ยวหลายใบเลย แต่ทางนี้ก็ยังแข็งปึงปังอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะ โจเมโจไดของบ้านไร่วังพยอมนะคะใครอยากได้บอกนะคะเดี๋ยวจะจัดส่งไปให้นะคะ น้องโจเมโจไดสวยๆนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ